ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หนีหนีให้เร็วที่สุดพวกเขาเริ่มวิ่งไปในทิศทางที่ต่างกันอันเฉาจับตามองการต่อสู้ระหว่างเจียงวู่เฉิงและซี่หยวนอย่างใกล้ชิดดังนั้นเขาจึงเป็นคนแรกที่สัมผัสได้ถึงอันตรายและตอบสนอง เขาคิดว่าเทพปีศาจจะไล่ตามผู้เชี่ยวชาญอีกสองคนเพราะมันจะง่ายกว่าในการจับเขา อย่างไรก็ตามด้วยความประหลาดใจเขาเห็นเทพปีศาจกำลังไล่ตามเขามาในบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่ของนิกายปีศาจไร้ขอบเขตอันเฉาเป็นที่หนึ่งในรายชื่อคนที่ข้าต้องสังหารเจ็ดฆ่าฟันของเจียงวู่เฉิงพุ่งพวยเขาต้องฆ่าฆาตกรคนนี้เพื่อล้างแค้นให้กู่หยางทั้งเจียงวู่เฉิงและอันเฉาวิ่งเร็วอย่างมากและในไม่ช้าพวกเขาก็หายไปจากสายตาเขาเร็วขนาดนี้ได้ยังไงเมื่อมองย้อนกลับไปที่เจียงวู่เฉิงซึ่งกำลังเข้ามาใกล้ขึ้นอันเฉาก็หน้าซีดทำไมเขาถึงกำหนดเป้าหมายเป็นข้าแม้ว่าเขาจะงงงวยแต่เขาก็ดึงความสนใจกลับมาที่เท้าของเขา เขาใช้ทักษะทั้งหมดของเขาเพื่อเร่งความเร็วและเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจียงวู่เฉิงพบว่าเขาอยู่ห่างขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะวิ่งด้วยความเร็วเต็มที่ก็ตามเขาเริ่มวิตกกังวล เขารู้ว่าหากเขาไม่ใช้ทักษะลับเพื่อให้เร็วขึ้นเขาจะตามเป้าหมายไม่ทันชายคนนี้ตอบสนองเร็วมากเขาหลบหนีทันทีที่เห็นข้าเซี่ยหยวน มันทำให้ข้าไม่มีโอกาสใช้ทักษะลับควบคุมจิตใจเจียงวู่เฉิงคิดพร้อมกับขมวดคิ้วทักษะนี้ทรงพลังอย่างมากแต่มันสามารถสร้างผลกระทบกับเป้าหมายได้ในระยะที่กำหนดเท่านั้นอันเฉาหนีไปไกลจากเจียงวู่เฉิงทันที เขาไม่สามารถใช้ทักษะนี้ได้ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้ทักษะอื่นเจียงวู่เฉิงหรี่ตาของเขาเขาเริ่มหดตัวกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยความตั้งใจของเขาพลังลมปราณของเขาเริ่มลุกโชนอยู่ภายในตัวเขา เขากำลังใช้ทักษะลับเลือดมังกรมันเป็นทักษะที่สามารถเพิ่มความเร็วของคนคนหนึ่งได้โดยการใช้พลังลมปราณของเขาค่าใช้จ่ายในการใช้ทักษะดังกล่าวสูงมากจนเจียงวู่เฉิงจะใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นเมื่อ100 ปีก่อนตอนที่เขาถูกอันเฉาไล่ตามเขาได้ใช้ทักษะนี้และสามารถหลบหนีเข้าไปเขตชั้นในซึ่งในที่สุดเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากกู่หยางตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วเขากำลังไล่ตามอันเฉาเจ้าไม่สามารถหนีจากข้าได้ เจียงวู่เฉิงตะโกนเสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณด้วยทักษะลับเลือดมังกรเขาสามารถวิ่งได้เร็วกว่าเดิมถึง10 เท่าเขารวดเร็วกว่าอันเฉาดูเหมือนว่าเขาจะตามอันเฉาทันในไม่ช้าไม่นะนี่มันไม่จริง อันเฉาตกตะลึงด้วยความสยองขวัญเมื่อเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของเจียงวู่เฉิงที่ใกล้เข้ามาเขาอดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไปและตกใจที่เห็นเจียงวู่เฉิงในร่างมนุษย์มันคือเขาจ้องมองชายที่กำลังไล่ตามด้วยดวงตาเบิกกว้างแม้ว่าชายคนนั้นจะมีใบหน้าอยู่หลังหน้ากากแต่เขาก็คุ้นเคยกับชายคนนี้เป็นอย่างดีเขาจดจำทักษะลับของเขาได้ ดาบยาวบนหลังของเขาและแม้กระทั่งวิธีที่เขาเคลื่อนไหวมันเหมือนกับคนที่เขาเผชิญเมื่อ100 ปีก่อนทุกประการความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือตอนนี้เขาเป็นคนที่ถูกล่าเป็นเจ้ามันควรจะเป็นเจ้า อันเฉาบ่นหากเจียงวู่เฉิงไม่ได้เปลี่ยนเป็นเทพปีศาจเกราะทองมาก่อนอันเฉาจะจำเขาได้เร็วกว่านี้เจียงวู่เฉิงข้ารู้ว่าเจ้าคือเจียงวู่เฉิงอันเฉาตะโกนกลับไปยังชายคนนั้นที่กำลังไล่ตามมามีความน่ากลัวและไม่เชื่อในน้ำเสียงของเขา คำพูดของเขาก็ดังสะท้อนไปทั่วอากาศเป็นเวลานาน เจียงวู่เฉิงได้ยินเขาและยิ้มเยาะ แล้วเจ้าก็จำข้าได้ในที่สุดเจ้าต้องตายเหมือนกันหมดเจียงวู่เฉิงเร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครสังเกตว่าผู้อาวุโสผมหงอกนั้นซ่อนตัวอยู่ในป่าที่พวกเขาเพิ่งพุ่งผ่านไป เขากำลังรอให้อาการบาดเจ็บฟื้นตัว อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสได้เห็นพวกเขาและเต็มไปด้วยความประหลาดใจ นั่นคือเจียงวู่เฉิงงั้นหรือ อัจฉริยะไร้ผู้เทียบของนิกายโบราณ เขาตายไปเมื่อ100 ปีก่อนไม่ใช่หรือ ในเทือกเขาเทียนฉี มีสองร่างพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว มันคือเจียงวู่เฉิงและอันเฉาเจียงวู่เฉิงอยู่ห่างจากอันเฉาเพียง100 เมตร ด้วยระยะนี้มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะจัดการกับอันเฉา ทักษะลับควบคุมจิตใจ เขาใช้ทักษะทันทีอันเฉารู้สึกได้ทันทีราวกับว่ามีเหล็กแหลมทิ่มแทงอยู่ในหัวของเขา เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและหยุดวิ่งโดยไม่สมัครใจ เจียงวู่เฉิงย่นระยะห่างระหว่างพวกเขาในทันที ตาย เขาตะโกนและโจมตีอันเฉายังคงสับสนจากความเจ็บปวด เขาถูกโจมตีก่อนที่จะดิ้นรนหัวของเขาถูกตัดออกและแก่นชีวิตของเขาก็ถูกทำลายเช่นกัน เขาถูกฆ่าตายในทันที ท้ายที่สุดคนที่ทำให้เจียงวู่เฉิงต้องติดอยู่ในดินแดนอานันต์เป็นเวลา100 ปีก็ตายลง เจียงวู่เฉิงหยุดต่อสู้และยืนอยู่บนอากาศอย่างเงียบๆเขามองลงไปที่ร่างของอันเฉาอย่างเย็นชา พี่ชายกู่เฉวียง ในที่สุดข้าก็ฆ่าอันเฉาเพื่อท่านได้ เจียงวู่เฉิงกำมือแน่น แต่ในใจของเขารู้สึกผ่อนคลายเขาอยู่กับความเกลียดชังที่มีต่ออันเฉาและรู้สึกผิดต่อการตายของกู่เฉวียงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในที่สุดเขาก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้เขาทุบร่างของอันเฉาเป็นชิ้นๆเขามองไปรอบๆหลังจากพบว่าไม่มีใครอยู่รอบๆเขาก็จากไปอย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากที่เขาจากไปมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมันคือหมิงเย่ผู้อาวุโสผมงอกจากนิกายเก้าสวรรค์ อันเฉาผู้เชี่ยวชาญจากนิกายปีศาจไร้ขอบเขตถูกฆ่าผู้อาวุโสไม่อยากจะเชื่อและคนที่ฆ่าเขาคือเจียงวู่เฉิงอัจฉริยะไร้ผู้เทียบของนิกายโบราณและศิษย์ของซวนยี่ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นเขามีพลังมากขึ้นเรื่อยๆอันเฉาเป็นผู้เชี่ยวชาญธรรมดาในระดับของเขาแต่เขาก็อยู่ในขอบเขตอนันต์เขาจะถูกฆ่าโดยไม่สามารถดิ้นรนได้อย่างไรดวงตาของหมิงเย่เบิกกว้างภาพที่เจียงวู่เฉิงฆ่าอันเฉายังคงฉายชัดอยู่ในใจของเขา เขาซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆตอนที่มันเกิดขึ้นและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขายังจำเสียงกรีดร้องอันสิ้นหวังที่อันเฉาร้องออกมาก่อนที่เขาจะตายเมื่อ100 ปีก่อนตอนที่ข่าวเรื่องการติดอยู่ในดินแดนอนันต์ของเจียงวู่เฉิงแพร่กระจายออกไปส่วนยี่นั้นโกรธอย่างมากหลังจากสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ทั้ง7คนของอาณาจักรทะเลเมคาไป นิกายทรงอำนาจทั้งสามได้มอบอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ให้เขาถึง10 ล้านเม็ดเป็นค่าตอบแทนจนในที่สุดเขาก็เลิกที่จะเอาเรื่องในเรื่องนี้ตอนนั้นพวกเราทุกคนคิดว่าเจียงวู่เฉิงได้ตายไปแล้วไม่มีใครกล้ายั่วยุซวนยี่ทุกนิกายมอบอัญมณีให้กับเขาไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามตอนนี้ปรากฏว่าเจียงวู่เฉิงยังมีชีวิตอยู่หากนิกายทรงอำนาจทั้งสามรู้พวกเขาไม่มีทางที่จะปล่อยมันไปโดยเฉพาะกับอาณาจักรทะเลเมคา ดูเหมือนว่าความสนุกมากมายจะรอเราอยู่เมื่อออกจากดินแดนอนันต์พร้อมกับความคิดนี้หมิงเย่ก็จากไปหลังจากฆ่าอันเฉาแล้วเจียงวู่เฉิงก็กลับไปที่สระล้างบาปกู่หยางและคนอื่นๆได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือก็รออยู่ที่นั่นนายท่านพวกเขาทักทายเจียงวู่เฉิงกู่หยางชายอีกสองคนอยู่ที่ไหนเจียงวู่เฉิงกล่าวถามเมื่อผู้เชี่ยวชาญจากนิกายปีศาจไร้ขอบเขตทั้งสามเริ่มหนีไปเขาได้เลือกที่จะไล่ตามอันเฉาผู้เชี่ยวชาญอีกสองคนถูกทิ้งไว้ให้กู่หยางและคนอื่นๆคนนอกพวกนั้นเคลื่อนที่ได้เร็วมากและพวกเขาก็ป้องกันตัวได้ดี ถ้ายิงหนึ่งในนั้นลงมาและฆ่าเขาแต่อีกคนหนึ่งหนีไปกู่หยางตอบเจ้าฆ่าหนึ่งในนั้นหรือดวงตาของเจียงวู่เฉิงสว่างขึ้นสิ่งที่กู่หยางพูดเกี่ยวกับคนนอกนั้นเป็นความจริง พวกเขาเก่งในด้านป้องกันตัวและเป็นการยากที่จะฆ่าพวกเขา เนื่องจากเขามีทักษะลับควบคุมจิตใจ เจียงวู่เฉิงจึงสามารถฆ่าบางคนได้ แต่เผ่าเทพโบราณส่วนใหญ่ไม่เร็วพอ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสังหารบุคคลภายนอกได้เพราะเป็นอย่างนั้นมันจึงเป็นเรื่องดีที่กู่หยางฆ่าคนหนึ่งได้ คนที่เจ้าฆ่าเอาแหวนมิติของเขามาให้ข้าดู เจียงวู่เฉิงสั่ง นี่ กู่หยางยื่นมันให้เขาเจียงวู่เฉิงค้นหาของภายในแหวนอย่างระมัดระวังเขาพบแผนที่โดยละเอียดของเทือกเขาเทียนฉีและหน้าตาของเขาก็สดใส ฮ่าฮ่าเราโชคดีเพียงใดกัน เขาหัวเราะอย่างมีความสุข เขาพบสิ่งที่เขาไม่เคยพบในแหวนของซี่หยวนและอันเฉามาก่อน บนแผนที่ เขาเห็นสถานที่ 2-3 แห่งที่ถูกทำเครื่องหมายอย่างระมัดระวังและสันนิษฐานว่าเป็นฐานที่มั่นของนิกายปีศาจไร้ขอบเขต แผนที่นั้นคล้ายกับแผนที่ที่เขาได้รับจากวู่เต๋า เห็นได้ชัดว่าเจ้าของได้มีมันเพราะเหตุผลเดียวกัน นี่เป็นครั้งแรกของเขาในเทือกเขาเทียนฉี ข้ารู้ในฐานที่มั่นของอาณาจักรทะเลเมคาและนิกายปีศาจไร้ขอบเขตอยู่แล้ว และตอนนี้เจียงวู่เฉิงหรี่ตาของเขา เขาหยิบเหรียญตราออกมาและคืนแหวนให้กับกู่หยาง เนื่องจากกู่หยางได้ฆ่าคนนอกโดยลำพัง เจียงวู่เฉิงจึงไม่ยึดแหวนของเขามา กู่หยางนี่คือตราเทพโบราณ เจียงวู่เฉิงมอบเหรียญตราให้แก่เขา ใช้มันเพื่อส่งข้อความเพื่อรวบรวมคนทั้งหมดมาที่นี่ ข้าจะออกคำสั่งบางอย่าง ได้นายท่าน กู่หยางพยักหน้าอย่างหนักหน่วงและส่งข้อความทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ